สวัสดีค่ะ เอ้า หวัดดี หวัดดี ค่ะ ค่ะ นั่งก่อนค่ะ นั่งก่อน นั่งก่อนค่ะ อ๋อ พอดีมาเรื่องมาเย็บลูกสาวเขาอะค่ะ อ๋อ ที่โทรมาวันก่อนเรื่องมาขอลูกสาวเหรอ ค่ะ มาเย็บลูกสาวเนี่ยค่ะ ถึงแหลงกันตรงๆ เลยนะคะว่า เอาตรงๆ กันเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ว่าอีมาขอลูกสาวฉันเท่าไหร่คะ ฉันก็ไม่ใช่คนมีตังค์แหลงค่ะ แต่เห็นว่าเด็กมันรักกันนะคะ ลูกบ่าวก็ชอบ มันมาแหลงทุกวัน ฉันก็ไม่รู้ทำพรือค่ะ หั้นเลย มันว่าแม่ไปเย็บให้ที ไปแลให้ที เออ ค่ะ มันไม่หันมาแหลงกับ ลูกบ่าวฉันก็อีทำงานแล้ว ถึงลูกสาวตันก็เรียนจบพอดีค่ะ 150,000 ก็ไม่ได้ค่ะ สัก 150,000 หมูอยู่ฉัน พอได้สัก 500,000 ตา น้อย 150,000 น้อยเด้อ มันไม่พอไหนอะ ตันคิดแลระหว่างฉันเลี้ยงลูกมาจนใหญ่เนี่ย ลำบากมากค่ะ เลี้ยงลูกมานี่ลำบาก พอลูกก็ไม่ได้กินน้ำหม้อเหมือนแต่แรกอะ แต่แรกเด็กมันกินน้ำหม้อ เออ มันไม่ นี่ค่าใช้จ่ายมันมากกว่าอีโตแบบนี้ ถึงตอนมาตก 150,000 นี่มันก็น้อยมากอะค่ะ จ่าย 2-3 วันก็หมดแล้ว ตังค์ 150,000 นั้น พอได้สัก 500,000 ตา ตันคิดแลแต่ว่า ฉันเลี้ยงมันต้องซื้อนมให้มันกินเท่าใด เลี้ยงมามันจนใหญ่ แล้วต้องไปส่งโรงเรียนอนุบาล ประถม มัธยม จนได้จบปริญญา เออ ฉันก็เลี้ยงที่ครบลำมานะ ถึงจนมาขอ 150,000 มันไม่ได้เลย ถึงว่าจูดี้มันตกลง แต่ฉันก็ไม่ตกลง มันต้องขึ้นอยู่กับแม่ เพราะแม่เป็นคนเลี้ยง แม่เป็นคนดูแลประคบประหงมมาตั้งแต่เล็กๆ นู้น 150,000 มันน้อยเกินค่ะ ฮะ อ๋อ เออ ใช่ไง ลูกบ่าวตันก็ถูกเลย แต่ว่าตอนนี้มาขอฉันนี่ ฉันเป็นฝ่ายเสียหาย ฉันเป็นฝ่ายผู้หญิงค่ะ ฉันก็มาทาบทามแลก่อนค่ะ บอยพอมันมา มันก็ไม่มา ให้ฉันต้องมาเองอะค่ะ ตกลงว่า 500,000 ละค่ะ ค่าใช้จ่ายมันมากค่ะ เด็กว่ามันโตไม่ได้ค่ะ ถึงแต่ก่อนฉันก็ต้องไปทำงานข้างนอก พี่ติ้มก็ไปทำงาน ถึงลูกสาวนี่จ้างเขาเลี้ยง ต้องให้ตังค์ค่าพี่เลี้ยงอะไรกันแล้วก็ต้องให้ตังค์ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองทั้งเพ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองทั้งเพ ถึงจะมาถึงตก 150,000 ไม่ได้ ไม่ได้ แสนก็คือไม่เอา ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่ได้เลี้ยงลูกสาวมาเพื่อใคร แต่ว่านี่คือความลำบากของฉันจริงๆ ฉันรู้ว่าลูกบ่าวเติ้นกะ มันต้องการมีค่าใช้จ่ายเหมือนฉันรู้ ฉันเข้าใจค่ะ แต่นี่ลูกสาวค่ะ มันเป็นความเสียหาย เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะคะ ไปคิดใหม่ก่อนค่ะ ไปปรึกษากับพ่อมันก่อน ไปปรึกษากับพ่อมันก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ ค่ะ